750 บอกหมู่นำกัน
ว่า
แล้วก็ว่า
บ่ซื้อ
150กับ 58กะบ่ซื้อบัดออกมาอุ้ย
ว่า บ่ซื้อ
อ๋อล่าง
เช่นอยู่วัดบ้านกะ
บนนี้จะกำบัง
จะมีแค่ 3ตัวนะ
ลั่นนี่นะ
อยู่ในวัดป่า
ให้เบิ่ง วัดป่านี่
จ้ะ
ไม่รู้จะเน้นอะไรแล้วนะ
อ๋อ
กับพอออกมาอุ้ย
ล่างมีแค่ 3นี่มี
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
ปรารถนาสาธุให้ถึง
พูดง่ายตัวนี้ก็
สาธุสาธุ
เด้อ
49 นะครับ
ถือ มาซื้อในลุงป๋องนี่ถืออยู่แล้วรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ละงวด
ครับนี่ครับ
บ่มีเงินนะบ่เลยก็บ่
นี้
มีแค่นี้นะเพราะว่าทำไมถึงพูดว่า77ได้ก็
กล้า
7เข้ามา2ตัวในกรอบ
คือ 7 2ตัวในกรอบแล้วก็เอาหลักเอาคู่กันหลักร้อยแล้วก็หา377 477 977 577ก็ได้อยู่ประมาณอยู่กลุ่มนี้ คือจะไปตามนี้ก่อนนะครับ
เลข7เลข75 741ไง
อ๋อนี่คือส่วนตัวที่ชอบ
ส่วนตัวที่ชอบนะครับคุณผู้ชมนะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นบนเนาะ
เป็นบนครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เมืองรองเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็นี่นะครับเบื้องรูปเบื้องต้น
ครับ
ครับก็จุดเด่นเขาก็จะอยู่ที่น้ำละ
อือฮึ
น้ำกับสะพานแล้วก็ภูเขา รูปคล้ายๆกันมีแพมาแทรกกันเดียว
รูปคล้ายๆกับงวดที่แล้ว
กับงวดก่อนนู้น
งวดก่อนเมืองรอง
อะไรเนี่ยนะปางอุ๋งอ่ะ
อ๋
อันนั้นจะมีน้ำมีภูเขาสองลูกแล้วก็จะมีท่าแพเหมือนกันลักษณะเดียวกันเลย
อ ครับ ครับ
นี้ จะมีสี่มาแทรกอยู่ตัวเดียว ตรงนั้นน่าจะเหมือนกันผมก็เลยหน้าตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณนั้น เลยนั่งคิดไปถ้ามาเบิ้ลก็ถือว่าง่ายไปเลย
อืม
ภูเขาก็มีประมาณแต่ปางอุ๋งจะมีแค่สองลูกอันนี้มีสี่ลูก ถ้าภูเขาเป็นโซน9มาก็น่าจะไปอยู่ประมาณ9กับ4ลูกแล้วงวดนั้น2ลูก9กับ 2
ครับ 9กับ2
ทีนี้จะมีแพอยู่2พิเศษคือมีแพมาแพกลางน้ำแล้วก็มีสะพานเหมือนเดิม
อืม
คล้ายกันมาก
ของทุกอย่างจะมาคู่หมดเลยเนาะลุงป๋อง
คล้ายๆกันทีนี้ก็เลย
คล้ายกัน
ถ้าแปลก็แปลเอาตัวเดิมเลยมาก่อนแล้วก็เอาสีไปแทรกแค่นั้นเอง
ครับ
ที่มุมมองผมนะ
อืม ครับ
ก็ไปตามนี้
นี่
นะครับ
อ๋อ ลุงป๋องมีนี่นะ
ครับอันนี้ก็คือน้ำล่ะ อันนี้คือไม้ที่พาดอยู่ตรงท่าแพ
ครับ
สี่ก็หมายถึงเรือนแพมีสองหลัง9คือภูเขา5นี้ก็น่าจะมาหุบ จะเป็นตัวเก่าเอาเครื่องมาเชื่อมโยงอีกตัวหนึ่ง ก็เหมือนเลขตัวเก่าแหละแต่มันจะมีสี่แทรก ลักษณะการแปลก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ก่อน นะครับอันนี้พูดให้คร่าวๆให้ฟังก่อน
ครับ
นะครับ
ตัวนี้มี ล่างๆด้วยเนาะลุงป๋องนี่
ก็อันนี้น่าจะเป็นที่สิ่งที่ชอบอ่ะคือดูภูเขาอ่ะ
สิ่งที่ชอบ อ๋อ
นี่ถ้าว่าจับตัวเลขไปแล้วเนาะนี่คือ ภูเขาจะมีคือเลข9
ครับ
จะมีอยู่4ลูก แต่งวดก่อนมันมี2ลูกที่นี้ ผมเขียนเป็น46เพราะผมเขียนผิด
อ๋อ
มันไม่อยากแก้คือได้เขียนไปแล้วก็เขียนไปเลย แต่ในโซนนี้
กลับมันแต่มันก็กลับขึ้นได้
ก็ 6 กับ9คือตัวเดียวกันพอดีมือผมไปว่าจะเขียน4ข้าวแต่กลายเป็น46ก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาตินะ
หัวกลับขึ้น ตัวเดียวกัน อ๋อ ครับ
ครับ นะครับเลขบนก็คือจับตัวเลขเบื้องต้นผมจะชอบแค่2ตัวนี้ก่อน คือจับออกจากนี้ละอาจจะเป็นตัวนี้หรือแบบนี้ก็ได้อยู่กลุ่มนี้
อืม
คือจับไปตามนี้ก่อนนะครับ ก็57ก็พอเป็นไปได้นะครับก็ถือว่าเพราะว่าดูสไตล์การหวยออก ผมอันนี้อาศัยดูสไตล์ผมเลยชอบไปอย่างนี้ อันนี้ถามว่า ทุกครั้งที่ออกศูนย์นะหวยจะไม่เกินอยู่ไม่ว่าข้างซ้ายข้างขวาก็อยู่บริเวณถ้าเป็นเลขล่างก็อยู่ ดูเลขล่างก็จะเป็นประมาณสัก โอ้โหคือใบเดียวมีทอนหรือเปล่า เมื่อเช้าแบงค์500มาซื้อใบตรวจ5 บาทตาย ครับ ครับ ก็ผมจะจำว่าถ้าศูนย์มาปั๊บ หวยเขาก็จะไม่อยู่ไกลหรอก คือถ้าศูนย์มาเขาจะเอาตัวเก่ามา2ตัวเลยบางทีก็เอามา2ตัว
อืม
เมื่อกี้ออก 750อาจจะตัดศูนย์ออกหรืออาจจะตัด5ออกคือดึงออกมา2ตัวแล้วเอาตัวใหม่ไปแทรกตัว
ครับ อืม
เกิดนี้ผมเล็งไว้ ปีนั้นปีไหนปีที่แล้วหรือเปล่า ศูนย์ออกหลักแสนเขาก็ดึงออกมาตัวเก่าคือมันออก2 ปีหรือเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ศูนย์ครั้งสุดท้ายแต่ ตอนช่วงโควิดหยุดนะศูนย์นะไม่ได้ออกนะเลยเรางง
อืม
นี่ก็ก่อนหน้านั้นจะมี2 ปีแล้วมั้ง ศูนย์ออกมาอยู่หลักแสนปั๊บเขาจะดึงเอา ดังคู่หน้าของ3ตัวมาออกเลย
ครับ อืม
ก็เป็นงวดนั้นน่าจะออก22เลย
ครับ
จำได้คือว่าถูกด้วย
อืม
เขาเป็นสไตล์คือจะเอาเลขเก่าอ่ะ คือเอาเลขหน้าตื้นๆอ่ะมาออกอ่ะ
อืมเลขหน้าตื้น
นี่ ได้จ้ะ
คู่นี้
คืออยู่ประมาณนี้ เบื้องต้นก็ถ้าสมมติคู่นี้มาเราก็เอาหลัก3ตัวก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เบื้องต้นหลักการง่ายๆนะ
อืม
คือปกติหวยเขาก็เซตกลุ่มก็ไม่เกินถ้าว่าไปเจอเลขดังเขาก็อยู่โซนนี้เห็นไหม
ครับ
729อะไรก็โซนนี้แต่ว่าถ้าขึ้นเหนือขึ้นไปก็อยู่ประมาณโซนนี้ ที่เราวางแปรปกไว้ก็จะอยู่โซนนี้
อืม
คือ เราก็ไม่รู้ว่าออกอะไรหรอกแต่ว่า มันจะมีที่ไล่หลายอย่างอยู่ผมไล่ มันจะค้นไปก็ส่วนมากถ้าศูนย์มาแล้วก็ แต่ปีที่แล้วออก997ล่าง98นี่ขึ้นโซนสูงนะปีที่แล้ว
เก้าเก้า อ๋อ
นี่ถ้าเขาจะลง ก่อนนั้นก็87แล้วมา97ทีนี้จะขึ้นสูงไปอีกอะถ้าไม่เข้าศูนย์ก็หลุดไป1อะอยู่ประมาณนี้ถ้ามองมุมมองนะ
อืม
แต่ถามว่าสไตล์เลขตัวนี้ถ้ามา57ก็ถือว่าง่ายเพราะว่าเป็นเลขสไตล์เก่า นะก็ถือว่าผมก็กึ่งถามว่าชอบหรือไม่ชอบแต่พอเราไปดูปางอุ๋งอะ
อืม ปางอุ๋ง
ปางอุ๋งกับ
7 อ๋อ
29 นี่คือรูปคล้ายๆกันเลยนะ ผ่านมา4งวดแล้วนี่คืองวดที่5คือจบตำแหน่งกันแล้ว
ครับ
คืออาจจะออก57ก็ดูตัวพ่วงเขาก็มันจะเป็นตัวพ่วงโยงไปอยู่ มองแบบตื้นๆเลยอ๋อ261 750ถ้าออกเลขบริเวณโซนนี้ก็ใช้ได้อะ เอาอันนี้เลย261 750แล้วก็ถ้ามาออกโซนนี่ถ้ามี1มี9มี5มี4เห็นไหมมันอยู่โซนนี้ได้
ครับ
ก็แปลไปตามเอาจับคู่ว่าถ้า1มาก็มันน่าจะง่าย แต่ถ้า4มา จะไม่ยากหรอมั้ง
หนึ่งมาก็12
12 11 14 19โควิดอาจจะมาก็ได้
โควิด11 19
แต่ส่วนตัวผมจะจับจากอาจารย์แม่เลยนะเขียนไว้ก่อน
ครับ
เซตที่ชอบก็อยู่ประมาณนี้ก่อนถ้าเป็นเบิ้ลผมก็จะ เล่นตามตัวเลยตามตัวเลย
อืม
ถ้าเบิ้ลก็เริ่มจะชอบตัวนี้กับตัวนี้นะถ้าเบิ้ล3ตัวนี้น่าสนเลย
447711
ถ้าเป็นเบิ้ลผมก็ชอบอยู่
ครับ
มีเขาว่าจะเบิ้ลด้วยเพราะรูปเขาเป็นแพร2อันน่ะมีเขาว่าจะเบิ้ลนะ
อ๋อ
ถ้าออก144ก็ถือว่าง่าย144ก็ถือว่า
144
อันนี้คือลักษณะที่ผมยังไม่เขียนลงคือผมจะเขียนเอากลุ่มเลข ยังขาดอีกตัวหนึ่งตามจริงก็ชอบ519อยู่นะ
อ๋อ
แต่ยังไม่เขียนหรอกแต่รอดูว่า
ครับเล
จะมีอะไรส่งเซนส์มาก่อน
ขโควิด1991เลขโควิดนะ
ดวงเราจะถึงหรือเปล่าเนี่ยผมก็วัดกันดูอยู่ตรงนี้นะจุดใหญ่มันคือว่า ช่วงนี้เราจะดวงเราจะเฮงหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่ นี่แหละบางครั้งดวงคนเรามันก็ประกอบกับการพูดการกล่าวเหมือนกันนะมันช่วยได้เยอะ
อืม ครับ
นี่เรื่องฝันเรื่องอะไรผมก็ยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่เลย แต่มันก็ถามว่าชอบเบิ้ลไหมผมชอบอยู่นะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหน
อืม
เบิ้ลนี่ผมยังกำลังมานั่งมองอยู่อะ ไหนล่ะ ข้อมูลไปไว้ไหนหมด อ๋อเดี๋ยว
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลก็มองเป้าไว้อยู่
ครับ
11 44 77อยู่ประมาณนี้ถ้าเบิ้ลมานะ
อืมคิดไว้เฉยๆอืม
แต่นี้เรามาดูบันไดตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนดูหลัก10 2 6แต่ตัวนี้เริ่ม6 6 1 2 6 6ตัวนี้ออก6 1 5ตัวนี้ออก5 0ถ้าเลขมาเข้าจุดนี้ก็น่าคิดอยู่กรอบนี้ถือว่าโอเคนะ
ครับ
แต่แปลงถ้าจะใครจะเป็น5 7ก็ได้หรือ7 5การหลักร้อยอาจจะข้างๆ1 7 5 9 7 5ก็ได้หรือ4 7 5ก็ได้อยู่ประมาณนี้3 7 5ได้
อืม
ถ้าใครจะจับ49มันมีการพ่วงอยู่นะ49คอม อาจจะ ทำอะไรให้ไปลง49ทางนี้ฝั่งนี้ก็ได้โทษกันเอา กรอบนี้น่าสนอยู่เพราะว่ามันเป็นมุมมองที่ว่าหวยมันมาชนกันตรงนี้
อืม
แต่ส่วนตัวผมมองดูนะ7 7ตัวนี้ออก72 6ตัวนี้ออก861 2ตัวนี้ออก725นะครับ725
725
6ตัวนี้ออก261 5ตัวนี้ไม่โชว์เห็นไหม
อืม
คือเขาจะไม่โชว์แต่เขามาโชว์ฝั่งนี้750พอเข้า อันนี้คือหลักสิบนะหลักสิบพอเข้าโซนนี้ เลขในกรอบนี้มีเปอร์เซ็นต์มี3ตัวนะถ้ามุมมองผมนะ ลองต้องจับดูว่าใน3ตัวในกรอบนี้อะไรที่จะเป็น3ตัวเราลองจับดู
อืม
น่าสนนะครับดูสังเกตดูนะ หวยจะเริ่มจาก7 7ตัวนี้ออก72นะ272หรือเปล่าแล้วก็มาตัวนี้เป็น 861มา
ครับ 579มีเปอร์เซ็นต์ไหมลุงป๋อง
พอ2 ตัวนี้725
725
พอ6ตัวนี้261นี่
อ๋อครับ
261พอ5ตัวนี้แต่ตรงนี้เขาไม่โชว์นะ
ครับ
นี่ คือเป็นตัวดึงมาจากข้างบนนะมาตรงนี้ก็เลยเป็น750เห็นไหม
อืม
ทีนี้ถ้าเกิด5แล้วเข้ามาเข้าแถวนี้ หลักสิบไม่ว่า3กับ7นี่ แล้วจะเป็นอะไรอยู่ในนี้3ตัวได้
อืม
ค่อนข้าง
อยู่ในกรอบ
พยายามดูตัวนี้นะจับให้ได้3 ตัวนะลองดูนะ
อยู่ในกรอบนี้ อยู่ในกรอบนี้เนาะลุงป๋อง
ออกไม่ออกไม่รู้แต่ความรู้สึกว่าน่าจะอยู่บริเวณนี้
อ่า
นี่ถือว่าไฮไลท์อยู่นะลองไปจับดูนะครับ
ครับ
สังเกตง่ายๆเนาะ7 ตัวนี้ออก72
เข้า อืม
6ตัวนี้ออก861 2ตัวนี้ออก725
อืม
6ตัวนี้ออก261 5ตัวนี้ไม่ตรงนี้ไม่โชว์นะแต่มาโชว์ตรงนี้
อืม
750
ครับ
นี่ก็261เหมือนกันมาตรงนี้ก็750แล้ว ถ้าใครตีแตกบนนี้อาจจะได้3ตัวนะลองดูนะเพราะทุกครั้งที่มาลงเส้นนะมันจะได้3ตัว
อืม
ต้องลองนะต้องลองดูนะครับ
ครับ
นี่ให้ดูตัวนี้ให้ดูกลัวจะงงเอาตัวนี้เป็นหลักเลย
เอากรอบนี้เป็นหลัก
ถือว่าสำคัญอยู่นะ
ครับ
คือใครจะชอบนอกเหนือจากที่ผมวางตัวเลขได้ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็น957ก็ได้975ก็ได้ ครับอยู่ประมาณนี้ นะครับ
อืม
เอากี่ชุดให้ดูไปก่อนใครจะไปจับยังไงก็ได้อยู่ในกรอบอ่ะ ถือว่าพอใช้ได้อยู่ผมมุมมองผมว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า นั่งมองถ้าหลุด คือทุกอย่างมันจะเป็นฐานกันอยู่แล้วล่ะ ครั้งสุดท้ายเขาทำ ที่ปางอุ๋งเขาทำ17กับ92เลขก็คงอยู่ไม่ไกลกันนะ
อืม ครับ
นี่แหละ
นี่
ลองไปถอดดูนะจ๊ะ เดี๋ยวบายอีกรอบ ถ้ามาทางนี้ตัวนี้ออก61 86โอ้ย861แล้วมาตัวนี้ออก17ตัวนี้ไม่โชว์นะ พอเข้า2นี้725ก็ไม่โชว์ถ้าสายบนเนี่ย ถ้า6นี้เริ่มโชว์261พอเข้า5 750
อืม
คือหลัก เขาจะไปไหนอยู่ในกรอบนี้แหละคิดว่าอยู่ในกรอบเลยจ้ะ
ครับ
น่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างไม่แน่นะครับอยู่ประมาณนี้อยู่ในกรอบเลย
ในกรอบนี้เลยในกรอบนี้มีทั้งหมด6 ตัว
ลองจับดูนะครับแล้วก็แคปลองไปอ่านดูนะครับประมาณนี้ อธิบายอีกรอบหลัก10นะจะเป็นหลัก10 7ตัวนี้ออก72 6ตัวนี้ออก861 2ตัวนี้ออก725แล้วก็มา6ตัวนี้ออก261 5ตัวนี้ตรงนี้ไม่โชว์แต่ว่ามาดูข้ามฟากตัวโยงอันนี้261แล้วนะครับอันนี้261เสร็จก็มา5ก็750คิดว่าไม่เกินอยู่ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าไปจับเลขอะไรก็ได้ใครจะชอบ9ชอบ79หรือจะชอบ39 59ก็ได้หรือจะใครจะชอบ74 75 57ก็ได้43ก็ได้อยู่ตรงนี้ ต้องลองดูนะครับต้องจับดูนะครับไปเสี่ยงใต้หมอนดูว่า ถ้าฝันเกี่ยวเอี่ยวร่วมก็จัดไปเลยนะครับ
อืมครับ
จะอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
น่าจะอธิบายหมดแล้วเนาะมีกี่ตัว4 4 1 1 7 7อยู่ประมาณนี้ เพราะว่าทำไมถึงพูดว่า7 7ได้ก็
7เข้ามา2ตัวในกรอบ
คือ 7 2ตัวในกรอบแล้วก็เอาหลักเอาคู่กันหลักร้อยแล้วก็หา3
อืม
7 7 4 7 7 9 7 7 5 7 7ก็ได้อยู่ประมาณนี้
อืม หรือจะเป็น 779ได้ไหมลุงป๋อง779
แต่ถ้ามาดูถ้า 4 7 7 9ก็ได้
ก็ได้เหมือนกันนะครับ
แล้วแต่จะมุมมองอยู่ในกรอบนี้ล่ะ
อืม
แต่ถ้า4 4เป็นเบิ้ลก็ดูตัวเชื่อมเขาถ้าเป็น9 4 4ได้ไหมที่ผมโชว์เนี่ย
ครับ
เป็นแต่อันนี้เป็น4 9 4จะเป็น4 4ได้ไม่ได้
อื
นี่เห็นไหม449ตัวนี้คือผมมองไว้อยู่
449
944ใช่ไหมจะน่าจะเป็น944หรือ449ก็เป็นไปได้
ครับ
นี่แหละที่มุมมองที่ผมอยากลุ้นคือกรอบนี้แหละสำคัญมาก เก็บไฮไลท์ใครชอบเป็นส่วนตัวก็ลองจับดูนะครับ ในอาจารย์แม่คือทิ้งไม่ได้หรอกแม่สองตัวไปก่อนนะ
ว่า เออ
วันนี้ผมจะไม่ได้ให้เยอะนะครับก็ จะภาวนาใน5ตัวเข้าสักตัวก็พอใจแล้ว
ครับ
นะครับ ใน5ตัวนี้เข้าตัวหนึ่งผมก็พอใจแล้วนะ519เป็นเลขที่ผมชอบแต่ผมยังไม่ได้เขียนนะ คุณชลมนะครับ5 19เลขโควิดเนี่ยชอบเป็นส่วนตัวคือชอบอยู่826 826ถ้า2มา66ก็กลับหัวกลับหางก็29ก็ไม่รู้นะต้องคิดไปกับ147ถ้าออก147ก็ถือว่าง่ายอยู่ง่าย คืออยู่ในอาจารย์แม่แล้วไม่ห่วงแล้ว นะครับ คนก็เข้ามาเยอะพอประมาณนั้นนี่
ครับ
ก็เบื้องต้นผมว่าใน ตัวเลขที่5ตัวผมขอให้ถูกสักตัวก็พอใจแล้ว
อืม
คือพยายามเอา2ตัวก่อน3ตัวจะเพิ่งเอาเดี๋ยวครับเล็งไว้2ตัวก่อน
ครับ ดึงสองตัวไว้ก่อน
ส่วนมากถ้าเล็งคือเล็งโซนล่างไว้ก่อน
ลุงป๋อง
โซนบนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ครับ
นี่ โซนล่างก็ค่อนข้างจะ
057
62อะไรแบบนี้นะ
ยายได้มาแต่ไส057
หอหมู
ซื้อ
ฮะซื้อหา
หา ซื้อหาเพื่อได้
เลขมักเลขมัก
จุดจุดก่อนจุดเทียนอยู่วัดมันได้750
ครับ
ว่า
บอกหมู่นำกันแล้วก็ว่า
ว่าซื้อ
150กับ 58 กะบ่ซื้อบัดออกมาอุ้ย
ว่า ว่า บ่ซื้อ
อ๋อล่าง
เทียนอยู่วัดบ้านกะ
บนมีแต่กำบัง
จะมีแค่ 3ตัวนะครับ
ลัดนี่นะ
อยู่ในวัดป่า
ให้เบิ่ง วัดป่านี่
จ้ะ
ไม่รู้จะเน้นอะไรแล้วนะครับ
อ๋อ
กับพอออกมา
ล่างมีแค่ 3นี่มี
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
วาสนาสาธุให้ถึง
พูดง่ายตัวนี้ก็
สาธุสาธุ
เด้อ
49 นะครับเขียนผิดหรือเปล่า
ให้ถึงเด้อ มาซื้อในลุงป๋องนี่ถืออยู่แล้วรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ละงวดนี้
ครับนี่ครับ
บ่มีเงินนะบักเลยก็บ่กล้าซื้อ
มีแค่นี้นะครับ
บ่
หรือพยายามซื้อ
จ้าคัน
อืม
ลอตเตอรี่นะครับ
สั่นก็สิแพงอยู่แต่ว่ามันบ่มีคันว่าคันมันบ่ถูกจ้าบางใดก็เลยบ่กล้าสั่นก็ได้งวดได้
อืม อืมวันนั้นก็ได้
จ้าสามโตจังแม่บุญ
974ได้
<laughs>
ตัวนี้ได้พอได้
บุญมีเอาบ่ได้
ครับครับครับ
ถือว่าชัวร์อยู่ในกรอบอยู่
ลองนำเด้
คือปกติ
ครับ
ออะไร
เขาจะ
ครับครับครับ
คือเลขมันกลับ
เดี๋ยวสิลองเบิ่งนำ
มาเข้าศูนย์แล้วปกติแล้วหวยจะเดินมาอยู่4 7 9 5
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ